แล้วคุณเชื่อไหมว่าถ้าคุณยังเป็นแบบเนี้ยต่อให้คุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามเว้ยคุณจะยังจำเสียงเขาได้จำกลิ่นเขาได้จำอะไรทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับเขาได้หมดอ่ะอืม เอาล่ะสำหรับใครที่แบบว่าฟังพอดแคสต์นี้อยู่เว้ยซึ่งมันมีทฤษฎีหนึ่งที่ผมได้ไปฟังมาจากช่อง Amazing อ่า Trolling หรือเปล่าผมก็จำชื่อเขาไม่ได้เหมือนกันก็คือเจ้าของช่องเขาชื่อว่าคุณไอเฟลวันนั้นผมนั่งอยู่ผมก็ไปเห็นหัวข้อเขามันน่าสนใจดีเขาบอกไว้ว่า ต่อให้เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราทำกับใครคนหนึ่งใช่ไหมยกตัวอย่างว่าเราจะฟังเพลงเราฟังเพลงในตอนที่มีเขาอยู่ณที่ที่นั้นเวลานั้น แล้ว กลิ่นตัวของเขาหรืออะไรแบบนั้นน่ะต่อให้วันนี้คุณไม่มีเขาแล้วก็ตามเว้ยแต่คุณไปอยู่ในที่ที่นั้นน่ะไปฟังเพลงนั้นหรือว่าแบบไปเผลอได้ยินเพลงนั้นน่ะคุณก็จะคิดถึงเขาอยู่เว้ยแล้วก็เอาจริงๆนะถ้าหากว่าคุณคิดภาพไม่ออกหรือว่าอะไรไม่ออกก็ตามอ่ะมันก็มีหนังเรื่องนึงที่ชื่อว่า How to ทิ้งเว้ยคุณลองไปดูได้นะหนังเรื่องนี้ดีมากเลยผมก็ ยังดูอยู่แต่ว่าอืมผมก็บางทีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ เอางี้คือหลายๆคนในหลายๆช่วงชีวิตอ่ะมันจะมีใครก็ตามที่แบบผ่านมาในชีวิตของเราอ่ะแล้วเขาทำให้เราแบบได้รู้บางสิ่งบางอย่างอ่ะแล้วก็บางคนก็ลืมได้บางคนก็ลืมไม่ได้เว้ยแต่ว่าพอมันจะลืมทีไรพอไปเจออะไรที่แบบเกี่ยวกับเขาทุกทีมันก็ลืมไม่ได้ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะน่าจะเป็นกันนะแต่ว่าคือเราก็ไม่ได้อยากให้คุณจะลืมเขาตรงนั้นนะแต่ว่า <laughs> บางคนมันมันเป็นแล้วมันทรมานนะเนาะก็ก็อยากจะลืมอะแต่ว่าคือผมก็จะจดจำช่วงเวลาตอนนั้นไว้เว้ยต่อให้บางทีอะผมอาจจะเป็นคนที่แบบทำผิดกับเขาก็ตามหรือว่าเขาทำผิดกับกับผมก็ตาม เอ่อเมื่อไม่กี่วันที่แล้วอะผมคุยกับน้องคนหนึ่งเว้ยเขาส่งเพลงเพลงหนึ่งมาให้ผมอะ แล้วผมก็คือรู้อยู่แล้วอะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าในสถานะตอนนั้นอะคือเราคือ ผม ยังไงล่ะผมพยายามจะฝ่ายเดียวอะแต่ว่าน้องเขาไม่ได้พยายามอะไรเลยไง ก็ไม่ใช่ว่าน้องเขาเป็นคนไม่ดีนะแต่ว่า ก็คือมันไปกันไม่ได้จริงๆมันก็ต้องแบบ เลิกกันอะเพราะว่าเราเองก็ต่างเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองเมื่อเวลาผ่านไปอาทิตย์หนึ่งมันก็อะไรไม่ดีขึ้นมันก็ต้องเลิกคุยกันไงแล้วก็กับทฤษฎีที่ผมอ่าพาคุณผู้ชมใช่ไหมมาฟังในวันนี้ก็คือนั่นแหละมันเป็นทฤษฎีที่ว่าทำยังไงไม่ให้ลืมเธอ <laughs> คือต่างคนไปคือจริงๆอ่ะมันมันลืมไปแล้วแหละแต่ว่าพอพอได้ยินใช่ไหมมันก็กลับมาแบบรู้สึกอีกเหมือนเดิมไงอืมใช่ น้องคนนึงเนี่ยคือน้องคนนั้นแหละเขาส่งเพลงเพลงหนึ่งมาให้ผมเว้ย มันชื่อเพลงว่าต่อยให้ของ ที เอ็กซ์ อาร์ Blue ถ้าใครอยากฟังนะก็ไปสามารถ search หาใน YouTube ได้เลยมันมีอยู่แล้วแหละ ก็เพลงนั้นอ่ะคุณเชื่อไหมว่าต่อให้ผมไม่ได้คุยกับน้องเขาแล้วก็ตามนะตอนเนี้ย ผมก็ยังฟังอยู่นะผมก็ฟังแล้วผมก็ติดด้วยแล้วพอเวลาฟังทีไรอ่ะผมก็คิดถึงน้องมันทุกทีนะแต่คือด้วยความที่ว่าเราคิดถึงก็จริงนะในบางเวลาแต่ว่าตอนนี้คือเราก็ไม่ได้กลับไปรู้สึกอะไรแล้วอะน้องมันจะเป็นยังไงก็คือมันจะไปชักรักใครชอบใครเราก็ไม่ได้ไปรู้สึกอะไรนะตรงนั้นแล้วอะในวันที่แบบคือตอนนี้เรา move on จากตรงนั้นมาได้แล้วอะอืมแล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งเว้ยคุณหรือว่าผมจะเป็นเหตุการณ์ที่ยกตัวอย่างให้ฟังนะสมมติว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่า ชอบผู้หญิงคนหนึ่งมาก แต่ด้วยความที่ว่าอนาคตรู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่ายังไงมันไปกันไม่ได้อยู่แล้วอะ ผู้ชายคนนั้นก็เลยพยายามที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของตัวเองใช่ไหมกับผู้หญิงคนนั้นไว้ วันหนึ่งเขาไปทะเลคุณ เสียงทะเลเนี่ยมันเป็นคลื่นที่แบบซัดเข้าหาฝั่งอยู่แล้ว ถ้าเขาเปิดเพลงเพลงหนึ่งฟังนั่งฟังกับผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็ได้บอกว่า เออ ทะเลนี่ดีนะ ทะเลนี่แบบ คลื่นเสียงนี่มันดีนะ อะไรแบบนี้เขาก็จะพูดในแบบอะไรที่มันเป็นวลีวลีหนึ่งอะผมก็ยกตัวอย่างไม่ถูกเหมือนกัน มันจะเป็นวลีวลีหนึ่งเว้ยคุณที่แบบว่าทำให้ผู้ชายคนนั้นอะ ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย แบบมัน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 ตรงกับเรานะอะไรแบบเนี้ย แล้ว คราวนี้พอนั่งทะเลกันลมพัดเข้ามา กลิ่นตัวผู้หญิงคนนั้นหอมมาก เป็นกลิ่นตัวที่หอมแบบหอมแบบสดใสมาก ใช่ แล้วก็ในระหว่างนั้นอ่ะเขาก็นั่ง แบบอะไรนั่งกินขนมกันอะไรแบบนี้เนาะอืมแล้วพอหลังจากนั้นผ่านไปน่าจะหลายๆเดือนผ่านไปเนาะเออผมก็ไม่กะระยะไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องสมมติที่ผมสมมติขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ ได้ฟังแล้วก็ได้จินตนาการให้เห็นภาพชัดมากขึ้น พอผู้ชายคนนั้นเนี่ย หลังจากที่แบบไม่ได้อยู่กับผู้ชายคนนั้นแล้วเว้ยเขาก็รู้สึกรู้สึกแย่ที่แบบว่า มัน มันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดอะแต่พอเขากลับไปนะที่นั้นนะ จู่ๆบังเอิญมันมีนักท่องเที่ยวหลายๆคนอะ เปิดเพลงเว้ยแล้วเป็นเพลงที่เขาฟังกับผู้หญิงคนนั้นนะ แล้วผู้ชายคนนั้นคุณคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะเขาก็ต้องรู้สึกเหมือนเดิมใช่ไหมว่าอืมเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมีผู้หญิงคนนี้นะ เคยมีผู้หญิงที่แบบน่ารักมากเคยนั่งกับเราแล้วนั่งฟังเพลงนี้กับเราเว้ย แล้วกลิ่นตัวเขาหอมแบบสดใสมาก เขาพูดวลีวลีนี้กับเรานะไอ้วลีเนี้ยอาจจะเป็นใครก็ได้ที่พูดที่พูดกับเราเว้ยไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นแฟนหรือว่าเป็นเป็นใครก็ได้อะที่แบบพูดกับเราในวลีนี้เว้ย เห็นไหมพอจะมองภาพชัดขึ้นหรือเปล่า นั่นแหละคือ ผมว่ามันเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจมากเว้ยแล้วก็ผมจะมาเล่าที่ในพอดแคสต์ตัวหน้าผมจะอยากจะเล่าทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันโอเคไหมถ้าหากว่าใครที่ชอบพอดแคสต์อะของผมใช่ไหมก็อย่าลืมแบบกดติดตามนะและผมจะมีพอดแคสต์ดีๆมาเล่าให้คุณได้ฟังอีกโอเคไหม